ทีนี้พอพูดถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะครับหลายคนก็มีโอกาส ไปเดินชมข้างในซึ่งชั่วชีวิตเราเนี่ยนะครับหลายคนบอกเออไม่เคยเข้ามาข้างในเลยผมก็ไม่เคยนะผมก็ไม่เคยเต็มที่ก็เวลาเขามีการชุมนุมเราไปสังเกตการหรือไปเข้าร่วมบ้างเราก็อยู่รอบนอกนอกรั้วเหล็กใช่ไหมครับ แต่เมื่อวานนี้เราก็ได้เข้าไปเดินดู เดินเดินวนหนึ่งรอบเลยนะครับขึ้นไปดูรายช่องรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เออเป็นประสบการณ์ที่ดีของเรา แต่ย้อนไปนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่มีขบวนการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายเกิดขึ้นในประเทศเราเนี่ย นะไอสิ่งที่เราไม่เคยคิดไม่เคยเห็นและไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิด คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ สองสาม ปีก่อนน้นนะ สองสาม ปีก่อนนู้น ทุกๆเย็นจะมี การจัดการชุมนุมนะ แรกๆก็ดีหลังๆก็เลยเถิด นะ ทะลุแก๊สทะลุฟ้าทะลุถุงยางทะลุอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลย ตุ้มตามตุ้มตามปาระเบิดกัน จุดประทัดกันที่หนักหนาสาหัสที่สุด หลายคนเห็นแล้วแบบปวดหัวใจ มีเยาวชน นะ จำนวนหนึ่ง ไม่รู้ลูกใครไม่รู้ไม่รู้ได้เลยว่าเป็นลูกใครแต่รู้ว่า แม้เราจะไม่รู้ว่าลูกใครเนี่ยแต่รู้แน่ๆเลยว่าพ่อแม่มันไม่สั่งสอน เยาวชนจำนวนหนึ่งที่ถูกปลุกเร้าปลุกปั่น เข้าไปทำลายไปพ่นสี ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เห็นไหมครับภาพเหล่านี้ยังติดตราตรึงใจ ว่าสังคมไทยยุคหนึ่งมันมาถึงขนาดนี้ มันมาถึงขนาดนี้ รายชื่อของเหล่าวีรชน ทหารตำรวจ ประชาชนที่ สละชีพเพื่อชาติในสมรภูมิต่างๆเนี่ยนะครับ แทนที่จะอยู่ในสถานะที่ประชาชนคนรุ่นหลังให้การยกย่องให้เกียรติ แต่ไอเด็กรุ่นนี้นะครับไปพ่นถ้อยคำเร็วๆทำให้แปดเปื้อน นะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือคุณจะขัดแย้งทางการเมืองไม่ชอบรัฐบาลจะไล่รัฐบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไป แต่อย่างน้อยที่สุดครับในฐานะที่เป็นคนไทยเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ แล้วคนที่เขาฝังร่างอัฐิต่างๆเขาอยู่ในอนุสาวรีย์ชื่อเขาได้จารึกอยู่เนี่ย เขามีคุณูปการเขามีบุญคุณกับพวกเรา ที่ทำให้เราเนี่ยมีเกิดมามีแผ่นดินนี้อยู่ นะ เราไม่ต้องเป็นขี้ข้าของต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนประเทศเพื่อนบ้านที่ ทำศึกสงครามกับเราก็ตามเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ คนเหล่านี้เขาต้องการทำลายคุณค่าทุกอย่าง และไม่มีใครออกมาวิจารณ์ไอ้พวกนักการเมืองฝั่งนี้ไม่เคยวิจารณ์ไอ้เด็กสารเลวพวกนี้เลย นะฮะ นี่คือความเจ็บปวดนี่ผมไปเจอ เฟซบุ๊ก ของคุณนิธิพัฒน์พันธุมจินดานะคุณนิธิพัฒน์เป็นนักธุรกิจเราเอา เฟซบุ๊ก เข้ามาอ่านบ่อยๆความคิดเห็นเขาหลายๆเรื่องดีทีเดียว ในวันทหารผ่านศึกที่เรารำลึกถึงบุญคุณของทหารตำรวจ ทุกๆท่านที่เสียสละชีวิตและสวัสดิภาพของตน เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติและประชาชนนั้น ก็มีความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดของผมว่า ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนไทยบางคนไปชุมนุมในบริเวณอนุสาวรีย์ที่ทรงเกียรติที่สุดของชาติที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับทหารตำรวจผู้เสียชีวิต และนี่คือความน่ารังเกียจที่สุดที่เขาได้ร่วมกระทำต่อวีรบุรุษของชาติ ผมคงไม่ฟันธงว่าคนเหล่านี้นิยมชื่นชมพรรคการเมืองไหน คงไม่ใช้พื้นที่ตรงนี้ไปกล่าวชี้นำเพื่อนๆว่า อาจมีใครอยู่เบื้องหลังการชุมนุมที่ต่ำทรามเยี่ยงนี้ แต่ผมก็มีความเชื่อ ของผม มีความนึกคิดที่แน่วแน่เป็นการส่วนตัวเช่นกัน ว่าหากยังมีคนไทยประเภทนี้อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยร่วมกันกับผม ผมก็ขอเลือกพรรคการเมืองที่ผมเองสามารถจะแน่ใจที่สุดได้ว่าจะปกป้องประเทศและความสงบสุขของประเทศจากความก้าวร้าวที่จะฮึกเหิมไปถึงไหนๆก็ได้ ของคนไทยประเภทดังกล่าวนี้อย่างถึงที่สุดครับคุณนิธิพัฒน์พันธุมจินดานะครับเป็นนักธุรกิจส่งออกอ่านะฮะก็นี่แหละฮะบอกว่าสิ่งที่คุณนิธิพัฒน์เขียนเนี่ย แทนความรู้สึกของใครหลายๆคนและก็ช่วยกระตุ้นเตือนความทรงจำพอกระตุ้นเตือนความทรงจำมันจะมากระตุ้นสำนึกของเราว่า เอ่อเราเนี่ยนะครับจะดำเนินการอย่างไรท่าทีของเรานะเพราะกระบวนการเหล่านี้ นะยังอยู่ไอเด็กพวกนี้นะครับมันก็ถูกเป็นบากเป็นเบี้ย นะหลายคนถูกจับครับพวกทะลุแก๊สทะลุอะไรต่างๆเนี่ย นะถูกจับไปแล้วก็ไม่มีใครไปดูดำดูดี นะเพราะเพราะอะไรเพราะคนพวกนี้ไม่ใช่ซุปตาไม่ใช่เซเลบของกระบวนการนะที่จะมีคนเนี่ยคอยปูทางประสานงานสร้างเชื่อมโยง connection ให้ลี้ภัยไปอยู่เมืองนอกให้หนีคดีไปอยู่เมืองนอกได้ เด็กๆเหล่านี้คือลูกชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ได้มีบทบาทในหน้าสื่อแต่เป็นหมากเป็นเบี้ยที่ทำให้เกิดสถานการณ์มันคุกรุ่นขึ้น นะครับก็ เดียวดาย หน้าบัลลังก์ศาล หลายคนก็อยู่ในเรือนจำ นะฮะ